โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับ ก็ ในอันนี้ part ที่2แล้วนะเราจะไปลงเหมืองกันนะครับ โอเค ก็ก่อนอื่นต้องเตรียมของก่อน
ครับ
มีหินไหม What
อ๋อไม่มีอะหมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปขุดแล้วกัน ตอนนี้ที่จำเป็นก็คืออาหาร
อืม
ไม่ต้องหาอาหารก่อน โอเค เห็นอาหารละ
ไหนไหน
กำลังเดินเดินอยู่ ตัวขาว สองตัว
สองตัวเลย
เออ
อุ้ย ถ้ามีแล้วไม่แรงวะ
มาอันนี้ตีเมื่อกี้ <laughs> ฟาดเต็มหัวเลย โอเค เฮ้ย เจนี่ดิ เจ ฮัลโหล
ฮะ อะไร
โอเค ตอนนี้เราเห็นลูกหมีกับแม่หมี เพราะฉะนั้นเราจะฆ่าแม่หมี โอเค ได้อาหารแล้ว ไปย่างแบบ
อืม รันทดมาก ตั้งแคมป์อะกดตั้งแคมป์เลย
ไป roleplay Roblox ตั้งแคมป์ โอ้
เฮ้ย
โอเค เราจะเอาปลาคอสคนละ2ตัว แล้วก็แซลมอนคนละตัวแล้วกัน
อ่า
พูดตามตรงกินแค่นี้ก็หมดแล้ว หมดแล้ว2ตัว
ปลาตัวโคตรน้อย
<laughs> ใช่
กินทั้งก้างเลย
เนื้อกลาง โอ้โว้โว้โว้ โอเค คราวนี้เราก็จะไปตัดไม้มาสัก2ต้นแล้วกันเป็น
จอดำไปแล้ว
เรียบร้อย
เอา ขึ้นแล้ว กำลังเข้ากำลังเข้า
โอเค หาแล้ว
เหตุเกิดเพราะตัดต้นไม้ลอยได้
ไปลงเมือง ยังตัดไม่เสร็จอีกเหรอต้นไม้เนี่ย
มันลอยบนฟ้าตัดยังไม่ถึง
ตัดไม่ถึง ไปหาเหมืองลง นี่ทาน เสียงซอมบี้
อืม
ไอ้ copper ทำไม่ได้วะ ขุดไหม เจ๊มาขุด copper หน่อยไม่มี pickaxe หิน
เยอะมาก
โอ้โหแล้วดูมันทำซิกแซก ขุดซ้ายขุดขวาได้ ไปที่หาที่อื่นต่อ วันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ถังน้ำ ด้านขวามีซอมบี้ ใช่ไหม มีเสียงเท้า
โอ้ my
มีเสียงซอมบี้
จากทำโคตร เหมือนแบบเกม Deep Dark Fantasy อะ
ฮะ มีเสียงซอมบี้อยู่ข้างๆเนี่ย เสียงมันเดินมา นี่เสียงซอมบี้ปะ
อืมได้ยิน
เสียงมันเดินอยู่ข้างๆนะ ลองขุดไปหาไหม
ไม่รู้อะ
เสียงอยู่แถวเนี้ย นี่ใกล้ละใกล้ละ
โอ้โหฐานโคตรเยอะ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 แบบตามทางอะ เดินสองเดินเดินแบบประมาณ5-6 เมตรก็เจออีกกองแล้ว
เยอะพัง ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวมันอยู่ด้านบน ฮัลโหลเจได้ยินไหม
นี่นี่นี่
โอเค นี่เจอเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็ก ก้อนเดียว ตรงนี้มีทางลงเหมืองอยู่แต่เราขุดฐานด้านนอกก่อน ทำอะไร
ทำไปแอคจะพัง
โอเคอันนี้มีทางลง เจอทางอีกแล้ว เสียงถ้ำ เฮ้ยถ้ำใหญ่ปะเนี่ย
อืม ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอเคเดี๋ยวเราทำทางลงดีๆ เสียงซอมบี้ ว้าว โอ้ โอ้ เจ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  เจเจ อุ้ย <laughs> Creeper วิ่งมันว่าซอมบี้
snowball
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
ทำมันไม่ได้เลยได้แค่สตาร์เอ้ยได้แค่ knockback
อู้เหล็กเต็มเลย โอ้โทษ ชีวิตจริงคอขาดแล้ววิ่งตัดหน้าเงี้ย
เออ
เสียงสเกล เราจะยังไม่ไปเราจะขุดเหล็กก่อนแล้วกัน มาเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย10 ก้อนแล้วนะแต่ไปต่อคลิปสั้นไป แบบ ครับไอ้นี่เพิ่มก่อน โอเค
โอ้
โอ้ย โอ้ย
มันวางบล็อกด้วย
มันไอ้ค้ามาทำไมวะทำไม่ได้
มันวางมันวางมันวาง
เหลือหัวใจเดียวถ้าพลาดตีตายนะ
เสียงกระดูกกระทบพื้น
ทิ้งสเกลมาในด้านซ้าย ด้านขวาดิ มาอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พุดไม่ใช่อย่างนั้น ไอ้เจ๊
อ้าว
ทางลงเหมืองอยู่ไหน ของอ่ะ ทางมาจากไหนเต็มตัวเลย
อ้าวเองก็ขายยังมีอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ไอ้ถ่านมีแต่สโนว์บอลอะ เอาไปใช้เองไปใช้ให้เป็น โอเคเดี๋ยวครับทอด ปึ๊บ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 ธนูมาจากไหน สเกลเมื่อกี้เหรอ
ไม่รู้ โอ้ skill เมื่อกี้นี่หว่า
เอานี่ไปแบ่ง เอานี่มาทำไม โอเคเดี๋ยวจัดของกัน
แซลมอนปะ
อะไรนะ
แซลมอนเองเนี่ย
มอดอะไร
แซลมอน
ฮะอะไรนะ
เรากินไปแล้ว
แซลมอนอ๋อช่างมัน
แซลมอน
ไหมอาหารทุกอย่างสำคัญ
เฮ้ยเหล็กเห็ดเห็ด
มาเห็นไม่ได้เห็นเห็นเห็น
เจอเห็ดเจอเหล็ก
เดี๋ยวคุณเหล็กไปเดี๋ยวเก็บเห็ดเอง
อาหารอาหารอาหาร
อาหาร
ทุกอย่างเป็นอาหารตอนเนี้ยแม้แต่กระต่ายตัวน้อย
<laughs> ทำเอ้ยกระต่ายทำซุปได้โอ้ยหูจีเหล็กเต็มเลย
ๆคุ้มคุ้มอยู่บนเขาไง
เดี๋ยว ทำไมทางมัน
โอ้ใต้เหล็กมีถ่าน
ฮะ
ใต้เหล็กมีถ่านอ่ะมีกองถ่านอยู่ใต้เหล็ก
อ๋อ กูเจเหล็กเต็มตรงเนี้ยโอ้โห แบบหาทางขึ้นก่อน ตกมาแบบเฮ้ยเจอ amethyst
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจอ amethyst โอ้ my god amethyst
ลงทางไหนอะไอ้ลงทางเหววะ อ้าว
เอ้า ไปตายตรงไหนน่ะ
แต่ตรงเหวอะเหวที่บอกว่าลองลงไปแล้วขึ้นไม่ได้อะ
โอ้โหไม่ลงตรงเหววิ่งอ้อมมา ไหน
ไม่แต่มันเลื่อนเหลือสามหลอดไงลงมันเหวนิดเดียว
ไหนวะศพอยู่ไหน
กลับไปที่เดิมจะเห็น
อ๋อนี่ไง เจอละ
ก้อน item
<laughs> เจอละ
ไปมันมาก
มาวิ่งมา
แล้วทางเข้าถ้ำอยู่ไหน
อ้าว เดี๋ยวที่พี่ให้อะ
เฮ้ยทีพีเนี่ย
ไม่ได้แมปเราไม่เล่นเซิร์ฟเวอร์เราไม่โดนแบน s แต่เราจะใช้ไม่ได้ <laughs> ไม่มี command
ใช่
นะ
ลงทางไหน
เดี๋ยว
ลงยังไงเนี่ยจำลงที่ลงไม่ได้
มันจะมีรูอ่ะเป็นรูอ่ะ เปิด command ก็ได้
มันไม่มันอยู่กับถ้ำอื่นไม่มันต่อถ้ำอันนั้นมั้ย
ไม่ได้ต่อกับทำนั้นมันต่อกับไอ้ มันนี่เลยเว้ยแป๊บนึง ทำไมใช้ command ไม่ได้วะ มันก็บอกอยู่ให้ใช้ use teleport operator command
เนื่องจาก ไม่ได้เปิดโกงไงไม่ได้เปิดชีตไงนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไม่ต้องละ
โอเคโอเค
หรือเปล่าวะ เนี่ยใช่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 ตรงไหนวะ
โอเควิ่ง
ใช่ที่ไหน
ทางไหนวะ <laughs> ไม่รู้ โดดลงมาแห้งเลย
แล้วอยู่หลุมนรกอะไรเนี่ย
โอเวตี
ตรงไหนวะน่ะ
เนี่ย เห็นยัง
เห็นยังคืออะไร
เห็นชื่อยัง
ได้เห็นชื่อเรายัง
ยังไม่เห็น
อ๋อพิกัดอะไรนะพิกัด
Y 7แล้วก็367เฮ้ยไม่ใช่ Y ดิ Z 7
อ๋อ
Z 7กับ Z
อีกเท่าไหร่
เฮ้ย X X แป๊บนึง X 7 X กับ7 แต่ว่า
อ่า
Z อะ360
อ่า โอ้
มาดูกันว่าเขาจะมาถูกไหม สรุป item respawn
300แล้วนะ
เดี๋ยวเก็บแป๊บ
อ๋อเจอแล้ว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 
ไหนวะ
เจอแล้วเอ้า ทำไหนเนี่ยไม่ใช่นี่หว่าทำตัน เออเฮ้ย
เดี๋ยวเก็บ item ใหม่เดี๋ยวมา respawn
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอเค
ไม่ใช่
นะ เจอแล้วของคุณหมายความว่าอย่างไร
เจอกาเวล เท teleport ดีกว่า
โอเค
ไม่ไหวอะ
<laughs> หาไม่เจอ นี้
เอาหลุด
ฮะหลุดอีกแล้ว ก็เป็นโอเปอเรเตอร์ โอเค
กำโมนนั่น
หลุดแล้วเหรอ
หลุดอีกแล้ว
แมจิกจริงๆแล้วโผล่ไหนเนี่ย
มันเป็นรูยังไงนะ
รูแคบๆเลย โอ้ my god ซอมบี้มา
ของในรีฟาวเองเก็บไปแล้ว
เก็บมาแล้ว
โอเค รันทด เอ้า โอ้โหที่ไหนวะเนี่ย พี่แอก
พี่เอ็กก็อยู่ในตัวไม่ใช่โยนไปแล้ว
ไหน
ไอ้เขียวๆเออ
อ๋อนี่ไงอยู่ข้างล่าง โหแหล่
เหล็กเยอะมากตอนนี้
งอุดมสมบูรณ์ อุ้ยเจอเหล็กกองหนึ่งละ
ใช่เหล็กเต็มเลย เหมือนลงครั้งเดียวไม่จะไม่ลงอีกเลยอะ
เออ
ไปเจดูอเมทิส ต้องใช้เหล็กขุดใช่ไหมเนี่ย
ไหน
ต้องใช้ pickaxe เหล็กขุดใช่ไหม เออ
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวทำเตาเผาแป๊บนึง Furnace เจดูเหล็กที่เรามี
เสียงขุดเหมือนเสียง creeper เลย
ฮะ
เสียงขุดเสียงเดินมันเหมือนเสียง creeper เลย
ใช่
ซอกแซกซอกแซก
โอ้โห เดี๋ยวหาทางลงดีๆกัน เออ มันทะลุทำด้านล่างอะลงไปยังไงดี โอ้ แล้วคนขุดมาไหมอเมทิส
อ้าว
อ่ะปากกลัวเอา เอา อ่ะได้ละ โอเค ก่อนอื่นเราจะ เดี๋ยว ไม่เสียงเพราะอ่ะ pickaxe เหล็กก่อน เราจะขุดกลับบ้าน แล้วเอามาคิดที่มันเอาไปทำทีมชุดเกราะได้ใช่ไหมทำลายชุดเกราะ
ใช่ใช่
งั้นเราก็จะขุดไปเยอะๆเลย โอเค มันใช้ pickaxe เหล็กขุดนะ อันนี้คือโตเต็มที่ยัง
ยังไม่โตเต็มที่อันนั้นน่ะทั้งหมดเลย
ทั้งหมดยังไม่โตเลยเหรอ
เออ
งั้นเราก็เก็บไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวกลับมาอีกที มี lapis ฝากขุดด้วย lapis อีกแล้ว
อ่าใช่แล้วขุดอะ
pickaxe หินก็ขุดได้ อือหือ ตันได้ดีมาก โอ้ เฮ้ย โอ้โห
คืออะไร
ดูอย่าตัดหน้านะล่วงนะ ลงไหม
ไม่รู้ อืม
ตัน มันต้องลงด้านล่างละ ด้านล่างจะมีอะไรไหม
อืม
เสียงสเกลเจมีโล่ลงไปเลย
เอา
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหกอดทอง
ท้องท้อง
พิเศษ ตีมันตีมันตีมัน ไอ้เจข้างหลังกงสปาวสเกล อุ้ยเจกงสปาวสเกลตัน ไหวปะไหวปะ เออตาย อุ้ยทองอุ้ยทอง
ใจด้วยก็ใส่ชุดทอง
ต้องใส่อะไรต้องไป Nether โอเค ดูนี้กล่องมีอะไร มีเหล็ก อุ้ยอานม้าไม่ใช่อานม้าดิไอเกาะม้า
เกาะ
ห่านอุ้ยเจ๊แผ่นเพลง
เออ เฮ้ยเอาให้บทเพลงในบ้าน
แผ่นเพลง แผ่นเพลงแมวสองอัน
ครับ
วิ่งมาได้แตงโมพี่เต้ กระดูก
เออเอาไปเอ้ยอาหารอาหาร
เออใช่ใช่อาหาร เอากล่องมาด้วยงก จำพิกัดไว้ดีไหมไม่ต้องหรอกเนาะเดี๋ยวเปิดดูในคลิปเอาไปอยู่ไหน
ใช่
<laughs> ไปต่อ เฮ้อ กูทองก่อน
ตันอะ
ตันเหรอ
ตันแล้ว
มีอะไรไหมไม่มีเหรอ
ไม่มี
ทองนั่นมากี่ก้อนสองก้อน งั้นก็กลับขึ้นไป เลอะ
กลับขึ้นไปก่อนไหมอุ้ยโห
จะตายเอาน่ะ
จะตายแล้ว
ขอร้องอย่าตัดหน้า เอออุด อันนี้มีทางไปต่อ
ไปต่อทำไม
ซ้ายขวาหน้าหลังนั่นเนี่ยขึ้นขึ้นลงลง ตัน
ลืมทางแล้วนะ
ไม่เป็นไรเราเก่งอยู่แล้วเราหาทางขึ้นได้เราเก่ง วู
อาหารหมดแล้วนะจะตายแล้วนะ
้ เดี๋ยวเคลียร์ไม่เสร็จเดี๋ยวถ้ามันตันอีกเดี๋ยวไปเลย แม่ฉลาด ที่มัน <laughs> เออ เฮ้ยเกือบตายเดี๋ยวคาบโลก่อนเดี๋ยวสเกลมา โอ้เจมองเห็นโลตัวเองปะไม่เห็นใช่ไหม เห็นโลตัวเองปะ
เห็นอุ้ย
เราไม่เห็นโลตัวเองอะ เวลาถืออะ
ไม่ดูอะแต่เห็นนะ จะตายแล้ว
เดี๋ยวเดินเช็คสตันอีกก็กลับเลย
เนื้อซอมบี้ปะ
ไม่มีอะ มีอะไรบ้างในตัวที่กินได้ไม่มีอะไรกินตัวเลย
ไม่ดรอป